เวลา 12 นาฬิกา 5 นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จโดยเครื่องบินที่นั่ง ถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา โดยมีนายเจษฎา จิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงมโนราห์ขององค์กรเครือข่ายศูนย์ฝึกมโนราห์ ส.จอมหลำพัฒนาศิลป์ จำนวน 30 คน เป็นการร่ายรำในท่าแม่บท 12 ท่า ซึ่งเป็นท่ารำพื้นฐานดั้งเดิม หรือท่ารำแบบฉบับของโนรา ที่ผู้ร่ายรำทุกคนต้องฝึกหัดรำเพื่อเคารพบูชา และแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เวลา 12 นาฬิกา 41 นาที เสด็จไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้จำนวน 50 กลุ่ม ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้น ตามโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาหัตถกรรมทอผ้าในแต่ละท้องถิ่น ตลอดจนยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ อัตลักษณ์ศิลปะภูมิปัญญาไทย สร้างความเชื่อมโยงในจังหวัดภาคใต้ และประชาสัมพันธ์ผลงานของกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปภาคใต้ ภายในงานได้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าของผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย รวมทั้งเครื่องจักสาน 14 จังหวัดภาคใต้ อาทิ บาติกยางกล้วย ของกลุ่มกะลามะพร้าว บ้านหน้าถ้ำ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น นำยางกล้วยมาพัฒนาเป็นอัตลักษณ์ของผ้ายางกล้วยโทนสีน้ำตาล กระเป๋าเตยปาหนัน ของกลุ่มหัตถกรรมเตยปาหนัน บ้านวังหิน อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ พร้อมกันนี้พระราชทานลายผ้า ผ้าขิด ลายนารีรัตนราชกัญญา หนังสือดอนโกยโมเดล หนังสือผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี รวมทั้งกลุ่มสีจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 2 แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการโอท็อป ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสีธรรมชาติผ้าย้อมครามน้ำทะเล ผลงานของอาจารย์และนักศึกษา หลักสูตรสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จังหวัดสงขลา ที่ออกแบบลวดลายผ้าทอสงขลา กับผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี พระราชทานตามแนวทาง Thai Textile Trend Book ทั้งยังได้พัฒนาผ้าสงขลา ร่วมกับสามเณรวัดโคกเปี้ยว ตำบลเกาะยอ ด้วยการนำพืชธรรมชาติมาย้อมผ้า ผ้าทอยกดอกของกลุ่มผ้าทอวัดโคกเปี้ยว ตำบลเกาะยอ ซึ่งเริ่มจากการที่สามเณรชื่อปัณณธรสวัสดี เห็นชาวบ้านกลุ่มราชวัตรทอผ้า จึงเกิดความสนใจและศึกษาการทอผ้ามาจนถึงปัจจุบัน ลายแรกที่ทอสำเร็จคือ ลายดอกพยอมสี่ตะกร้อสี่เท้าเหยียบ ทอด้วยวิธีโบราณ เรียกว่าทอขัดเส้น เมื่อวันมาฆบูชาปี 2564 ผ้าโบราณภาคใต้ของนายปัญญา พูลศิลป์ นักสะสมผ้าโบราณกว่า 1,000 ผืน ผืนที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุไม่น้อยกว่า 140 ปี ในสมัยรัชกาลที่ 4 นอกจากนี้ยังมีผ้าปะรางิง ผ้าจากประเทศอินเดีย นำมาปรับใช้เทคนิค เกิดเป็นลวดลายที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวไทยมุสลิมใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โอกาสนี้ทรงติดตามความคืบหน้าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าตามพระวินิจฉัย เมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรการจัดแสดงและสาธิตผลิตภัณฑ์ผ้าทอประจำถิ่น ลวดลายต่างๆ และหัตถกรรมชุมชนภาคใต้จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2564 และมีพระวินิจฉัยพัฒนายกระดับผ้าไทยแก่กลุ่มทอผ้า กลุ่มผ้าบาติกให้มีความร่วมสมัย แต่ยังคงอัตลักษณ์ของภูมิภาคให้เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ พร้อมพระราชทานคำแนะนำแก่กลุ่มทอผ้ารวม 37 กลุ่ม และมีกลุ่มกราบทูลรายงานส่งการบ้านผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาตามพระวินิจฉัยจำนวน 13 กลุ่ม โดยทรงชี้ให้เห็นถึงรายละเอียดของงานแต่ละชิ้น พร้อมมีพระวินิจฉัยและพระราชทานคำแนะนำแก่ทุกชิ้นงาน พร้อมกับโปรดให้ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าและการออกแบบแฟชั่น มาให้คำแนะนำแก่สมาชิกกลุ่มทอผ้าจังหวัดต่างๆ เพื่อยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยและเป็นสากลมากขึ้น ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงรำตาริกีปัส ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และโรงเรียนแจ้งวิทยาจำนวน 100 คน เป็นศิลปะการแสดงของชาวไทยมุสลิมทางภาคใต้ คำว่าตาริกีปัส เป็นภาษามาลายูท้องถิ่น หมายถึงการฟ้อนรำที่ใช้พัดเป็นส่วนประกอบ เป็นการเต้นรำเกี้ยวพาราสีของชายหญิง การแสดงครั้งนี้ได้จัดทำพัดขึ้นใหม่ ด้วยการนำผ้าพิมพ์ลายขอตกแต่งให้เกิดความสวยงาม สำหรับเป็นอุปกรณ์ประกอบการร่ายรำ